สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาส่งรถไถน้อยเนาะค่ะเนาะช่างคิดกุมภวาปีค่ะ มาส่งรถไถน้อย อ่าอำเภอนี้หยังก็ ช่าง
เพื่อน เพื่อน
ศรีบุญเรือง
สีบุญเรื่อง
ค่ะแล้วเฮาตอนนี้ก็ถึง
ครับ
ใกล้แล้วแม่นบ่
ไปแล้วเครื่องแล้วก็ติดถึงเขาเลยพักรถ
เออ ครึ่งทางแล้วค่ะพี่น้อง
นะ
ค่ะ ไปเฮาลุยต่อเนาะช่างเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเนาะค่ะเนาะก็พากันเอารถไถน้อยลงค่ะพี่น้อง
อืม เอาไปพุ่นก่อนก็ได้จังอยู่ถอยเอาไปเดี๋ยวๆจังอยู่ถอยไปก็ได้ เอา
โอ้งามบ่ถูกใจบ่
เออ
<laughs>
เอาเอารถมอดเอารถออกก่อน
มอเตอร์ไซค์ออก เอามอเตอร์ไซค์ออก
เอาของผู้ใดอัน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 แหละๆอันอันนี้เพิ่มเพิ่มนี่
คันใดก็เอาออกเอานี่เข้าไปหันถอยเข้าไปหันเลย
แผ่นเพิ่มเพิ่มโอ้เอาอีน้อยๆมันเหรียญน้ำจ้าจ๋า
เคียงเขามีเคียงมาส่งไงหรอกแต่ว่าเจอเคียงเขาไปแบบนักตึงๆเลย
โอ้
อืม
เคียงมันก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกเนาะ
ครับนักครับ
เอาดูบาดนี้
โยมันนี่มาแม่ยังว่าขอแห้งมายืนเบิ่งมือซื้ออยู่
<laughs>
ไปมาเบิ่งให้กระบุนหัวแล้ว
นั่น
เจ้าเอิ้นผิดซะแล้ว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาปล่อยไปหันน้ำ เอา
ขนาดจอดพุ่นก็ได้
นะ
จอดนี่ละจอดนี่ละ
นั่น
เครื่องใส่รถบัดงาม
บอกวิธีน้ำมันได้เบอร์ตาสายพันธุ์
แต่พันได้อยู่
เบอร์ใด
ร้อยสามสิบสองเท่ากันเหรอ
เออบัดนี้ได้ได้สายพานมาแล้วเห็นบ่ บัดนี้ต้องมาตั้งตัวนี้ก่อน ตั้งสายพานตึงพอดีแล้วมันจะได้ซื้อตัวมาใส่อีกเนี่ย พอตัวนี้มันตาบ่ทันได้
อืม
เพราะว่าย่ามเขาเขาเขาตึงสายพานเสียงไงมันย่อนบ่เขาต้องอาศัยเพื่อขยับ
มัน
เลือกรถนี่เลือกบ่
อันนี้ปั๊มไม้เด้อล่างเด้อ <laughs> เล่นขึ้นตัวนี้ ล่างบ่ขึ้น
อืม
ซุ่มเล็กร้อยไปสิละถึงน้ำมันเป็น
เออธรรมดา
แต่ว่าบ่บ่ทันใส่น้ำมันจะไปสตาร์ทเด็ดขาด
บอกเพิ่นอีกแล้วไหมบอกรายละเอียดเพิ่น
ใส่น้ำมันอย่าไปสตาร์ทแล้วสิ
ครับปั๊มบ่ใส่ในหันว่า
อืมบอกรายละเอียด
บ่ได้ใส่ในนี่เนี่ย ปั๊มน้ำมันไฮโดรลิกเท่านั้นผมเอามาให้พร้อม เพราะว่าเพื่อนไอ้นั่นคือนั่น นี่สลัก
โอ้นี่สิได้ตัวนี้อีกสิ
นะ
ได้ตัวนี้อีก
เว้ยเสริมรอเสริมอีกตัวรถคันนี้จังบ่เป็นตะเบิ่ง
แก้ให้หลาย
แก้ให้จนว่า
เพราะว่าตอนแรก
จนสิเบิดวีซ่า
ตอนแรกเขาสั่งอันนั้นอย่างเดียวเนาะ
ที่แรกเขาสั่งรถลากเนาะ
เออ เขาสั่งรถลาก
เออ
มันนั่งคิดกูเฮ็ดจังได้ยังสิเป็นตะเบิ่ง นี่ให้เราหลีก เติมเลยแหละจักจักลิตรหนึ่งก่อนจักลิตรครึ่งจักครึ่งนี่แหละ แล้วก็ติดเครื่องมันสิไล่น้ำมันของมันเอง แต่มันหัวเข้ากับอัดนี่ธรรมดาเดี๋ยวมันสิซึมนี่ล่ะแต่มันบ่หัวหรอกที่ว่ารับประกัน
จั่งใดตางามบ่ ทน
งามดีเด้ล่ะงามดีอยู่
งามก็ยังว่าเลาเฮ็ด
อยู่
มื้อวานก็มีคนโทรมา
เขาสิมาเบิ่งมืออื่นนี่เขาได้ได้มาก่อน
เขาจะ
ตัวไหน
ที่แรกเขาสิมาส่งเขาสิมาจากกรุงเทพพุ่น
อ๋อ
เขาอยากมาเบิ่งอั่นตัวอย่าง
นัดเขาวันเสาร์นัดกันแล้วว่าสิมาเบิ่ง
เขาอยาก
มา
ก็เลยสิ
มาเบิ่ง
เคิดอยู่ว่าสิอัน
ก็เลยสิบ่เห็นรถซ้ำ
ครับ บ่เห็นซ้ำ
แม่นบ่เห็นซ้ำ
คุยกันเมื่อคืนคุยกันตั้งโดนว่า เดี๋ยวมืออื่นเข้าไปฮอดเด้อ
ว่าสิไปเอาวันจันทร์คันว่าวันจันทร์เพิ่นคือส่งสีนี่แท้
อันนี้ก็
ว่าซั่น
ตายดีรู้สึกเออสิเป็นทั้งหน้าทั้งหลัง ยกหน้ายกหลังพักโอ้นี่ละ
อืม
อืม
ยกตัวใดขึ้นกับตัวนั้นแล้ววะสิ
บอกเพิ่น
เออรู้สึกว่าพักทั้งนั้นสิลงลุกขึ้นแต่ท่าได้บุรุษ
อืม อืม คันขับรถไถก็สิเป็นอยู่ดอก
อันนี้ก็ทั้งหลัง
นี่ตัวมือขับมาสิได้มาสอนในเด้อ
เออ
กู้ดีอยู่กู้ดีอยู่
อืมโอ๊ยหนูยังอยากขี่เลยเนาะหนูยังอยากขับเลย
นี่ก็เข้าเกียร์ อันนี้ซอยเลี้ยวย่ามเขาจะเป็นซื้อดอก
อืมน้ำเดียว
นา
ซอยเลี้ยว
จอกๆงอๆ
เจ็ดแปดไร่ไร่เจ็ดแปดไร่สบายแล้ว
เลี้ยวแคบครับคือรถนี้เข้าละ มาที่บ่ค่อยได้ใส่ดอก
เออกำคาดนั่นละธรรมดา
นี่ตาเรามักหม่องนี้แล้วว่าแล้วมึงส่ง เรามัก จุดบังสายให้รุ่นนี้ อันนี้ก็ กูจะคือรถไถไงเขาปกตินั่นล่ะ
อืม
นี่กับคือกัน อันนี้เห็ดฝานสอนขั้นมาให้อันนี้ฝานไถปกติ
มันสิ
ยังมาสอนขั้นเราใหญ่ใหญ่อันนี้มาไว้นี่กับมานี่
นั่นสิมันสิบ่มันสิบ่เต็มล้อพี่แม่นบ่คันคันคันเราบ่ใหญ่
ครับแมน แต่ว่าผมพึ่งพึ่งพึ่งเฮ็ดมาให้ลองเบิ่งได้นี่
มันสิซ้อนคันได้ห่าง ติ
ขั้นอื่นผมบ่เฮ็ดไปเด้
ให้มันใหญ่ได้ว่าติ
ครับมันใหญ่ได้ขั้นอื่นผมจะบ่เฮ็ดให้
ซ้อนคันใหญ่มาทางนี้
ครับ แต่ว่าผมผมเบิ่งว่ามันได้อยู่
ไผเบิ่งก็รู้จักดอก
ครับแต่อัน
อ้าวไอ้
ว่ามัน
นี้เขาไถปกตินี่
นุ่มย่านเมียหลายเมียบ้านเหรอติ
นี่ไถปกติ
ว่ามันเบิดหรือบ่เบิดเนาะ
ครับขันมันนั่นก็
ผู้ใหญ่ย่านเมีย
ขันมัน
คันมันบ่เบิ
หลาย
ขันมันเบิดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าขันเราบ่เบิดเรายังง่ายมันนี่
ดก็ย้าย อืมคันมัน
มันตายน้ำแล้ว
ครับ นี่ก็ใส่นั่นผมก็เฮ็ดรอบเฮ็ดสัมผัสมาให้
อ้า โก้บ่พญตู้โอ้ยก็ย่องให้ข่อยเนี่ย
อืม
โอ้ยว่าบ่ซื้อบ่ได้เด้อผมเฮ็ด
ค่อยบ่เคยมีเนาะ
โอ้
เฮ็ด
ย
เฮ็ดด้วยใจเนาะ
อืม
นี่ก็เออลืมลืมตั้งคันเร่งเออเนี่ยบอก โอ้ยมานี่สีกาทั่วผมคือว่าเนาะ
ตาลองขึ้นไปนั่งดู
ผมนั่งบ่คือเมียว่าผมตัวใหญ่
ติ
ผมเลยว่านั่งก็ผมนั่งบุบลงอยู่
มันมันพอดีบ่ว่าติ
พอดีล่ะตากับหุ่น
ตาเราบ่ขึ้นฟังดีนะเออเอาแล้วแต่ อันนี้ก็
อ๋อ
เวลาเวลาติดเครื่องผู้เดียวเขาก็ฟรีเอาเนาะนี่
ใครอยู่ดาว
แต่ถ้าหมุนบางนี้มันสิ
อืมพอดีเลย
ดึง ดึงคันเร่งมันเข้ามาเรื่อยเห็นบ่
ใครล่ะดาว
มันก็สิติด
ไอ้ยังว่าย่านไอ้ย่านเมียหนีแล้ว
แต่ว่าล็อกเฮ็ดแล้วล็อกให้มันแน่นเด้อนี่
มัน
ครับเฮ็ดเพื่อเพื่อตั้งซื่อๆเด้อ
จอย มันเห็นล้ออยู่มันไปง่ายอยู่มันเห็นเดี๋ยวเห็นล้ออยู่
ตาพอดีเลยเนาะ
อืมตาพอดีเลยอืม
เราเราโตบ่ใหญ่
ค่ะมื้อนี้เราก็มาส่งรถไถสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
ก็บ้านอีกตั้งว่ามันตั้งมากก็บ่ได้ นี่เวลาตั้งก็ดึงเลยเหยียบ
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นำเด้อจ้า
เขาเหยียบสุดๆแล้วมันอยู่ท่าใดเขาจะรัดมันหนัก
ลูกค้าเราก็อยู่
นี่เบรกมันมันเบรก
เขตขอนแก่นค่ะ
ว่าเอาของเอาไอ้ซื้อเขาลวดรัดก็ได้พูดถึงเขาลวดรัดนั่นล่ะ
สายพาน
นี่ก็
สายพานหันจังแน่นอนกว่าเบรกอีหลี
ส่งมอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
เบรกก็อยู่ผมเห็นไปหลายขั้นแล้ว
เบรกมันเป็น
ดัน
ปัญหามัน
คันเป็น
แล้วเพิ่นจะ
มันถูกสายพานบ่ได้
สายพานคันเป็นสายพานอันนี้มันดี
ประกอบ ใส่เองเนาะค่ะพี่น้อง
เบรกข้างในมันอยากลึก
เอา
มันก็บ่ต่างกับเบรกมอไซค์หรอก
คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
บาดนี้รถมันหนักกว่ากันเด้บาดมันบ่คือ อันนั้น